ตัวหลังกระดูกสันหลัง เราจะอาจจะต้องคลายจากข้างล่างขึ้นมาก่อน นะคะมันจะได้ผลดีนะโอเค ถ้าชื่อว่าสะพาน3ระดับ นอนลงค่ะนอนลง บล็อกนะคะ ไม่ได้ใช้ เอามาเฉยๆอ่ะ สะพาน3ระดับ นอนลงเลยค่ะ มาอยู่ในท่า constructive brace เหมือนเดิมนะคะ หัวเข่าชนกันปลายเท้าแยกจากกัน กระเบนเหน็บติดหลังติด ไหล่ติดแขนวางไว้ข้างลำตัว เดี๋ยวครูเก็บ อันนี้ก่อนนะคะเพื่อจะได้มองเห็น หลัง นะอันนี้จะช่วยคลายหลังนะคะคลายหลังค่อยๆฝึก เสร็จแล้วนะคะหายใจเข้าไปที่หลังหายใจออกเขม่วท้องดึงสะดือกลับเข้าไป หายใจเข้าหลังขยายไปค่ะหายใจออกเขม่วท้องดึงสะดือกลับเข้าไป ระดับที่1นะคะถึงสะดือเลยนะเราเปิด เอาเข่านะคะแยกออกจากกัน กดฝ่าเท้าไว้ และหายใจเข้ายกสะโพกขึ้น นะยกสะโพกขึ้นให้ถึงสะดือแบบนี้นะคะแล้วเราค่อยๆวางลงวางก้นลง รอบที่2นะคะยกก้นขึ้นให้ถึงสะดือ เราทำสัก8รอบนะคะ ต่อครั้งนะคะต่อครั้งต่อครั้ง รอบที่3ยก และค่อยๆวางลงวางหลัง ล่างกระเบนเหน็บลง4ยกขึ้น แล้วค่อยๆวาง ก้นลง5แล้วค่อยๆวางก้นลง6นะคะเราจะทำ8ครั้งแล้ววางก้นลง7ค่ะ แล้วค่อยๆวางก้นลง8นี่รอบสุดท้ายนะคะระดับที่1รอบสุดท้ายแล้วลง คราวนี้เรามา ระดับที่2นะคะระดับที่1ยกขึ้นมารอบที่1ปึ๊บนี่ค่ะและระดับที่2ยกขึ้นมาให้ถึงนี่เลยค่ะ
ใต้ราวนมเนี่ยขอบชั้นในเนี่ยค่ะเห็นไหม2เวลาลงนะคะลง หลังช่วงกลาง1ลงกลับมาวางก้น แล้วค่อยๆขึ้นใหม่นะคะรอบที่2ยกก้นขึ้นยกขึ้นมาสูงกว่าเดิมเวลาลงหลังช่วงกลางก่อนลงช้าๆและลงก้นมา รอบที่3ยกขึ้น และยกขึ้นอีก ลงค่ะหลังช่วงกลางลง ก้นลง รอบที่4ลงนะคะหลังกลางลงช้าๆลงและก้นลง ขึ้นรอบที่5ค่ะยกก้น ขึ้นมา ระดับที่2วางระดับที่1วาง รอบที่6ยกก้นและยก หลังกลางขึ้นและวาง วางลงเบาๆแล้ววางก้นรอบที่7นะคะยกก้นขึ้นหลังกลางยกขึ้น วางหลังช่วงกลาง และวางก้นลงรอบสุดท้ายยกขึ้นค่ะ และยก และค่อยๆวางหลังกลาง หลัง ล่างก้น ระดับที่3นะคะมาระดับที่3เราต้องยกระดับที่1ขึ้นมา ระดับที่2ระดับที่3ขึ้นมาจนถึงเหมือนกับเวลาเราทำ shoulder stand เลยค่ะระดับที่3ขึ้นมาจนถึงตรงนี้เลยนะแล้วเวลาลงนะคะมองเห็นนะเดี๋ยวกูเก็บเสื้อเหมือนเสื้อหล่น นะคะระดับที่3ลงแล้วเวลาลงเราลงมานะคะลงทีระดับ3ลงมาให้เบานะคะเบา2 1รอบที่2ยกขึ้นมาค่ะช้าๆ และขึ้น เวลาลงสังเกตหลังเรานะคะมันลงมาเป็นข้อๆหรือมันลงมาเป็นแผ่นๆมันติดตรงไหนตรงไหนมันไม่โดนบ้างไม่โดนหมายถึงไม่ถึงพื้นนะคะ วางแล้วรอบที่3ยกขึ้นค่ะ ยกขึ้นยกขึ้นมา แล้วเวลาวางค่ะวางช้าๆ รอบที่4มาค่ะยกก้นยกหลังกลางขึ้นมาหลังช่วงบนขึ้น วางลงเบาๆค่ะ วางลงเบาๆ3 2 1รอบที่5ค่ะยก ขึ้นขึ้นขึ้น เวลาวางวางทุก part นะคะ อย่างระมัดระวังนะคะลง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 เอาให้ก้นถึงด้วยนะคะ รอบที่6แล้ว6แล้ว ยังหายใจกันอยู่ไหมคะขึ้น แล้วค่อยๆลง ช้าๆช้าๆค่ะลงลงลง อึ๊บก้นลงค่ะ7ขึ้นค่ะขึ้นขึ้นขึ้น เห็นไหมแล้วลงไปทีละ part นะคะลงลงค่ะลงช้าๆสังเกตหลังของเราลง รอบสุดท้ายหายใจเข้าขึ้นมาค่ะยกก้นยกหลังกลางหลังช่วงบนขึ้นมาและวางค่ะ หายใจออกค่อยๆปล่อยลงค่ะลงช้าๆช้าๆ ครบแล้วนะคะ3ระดับกลับมาเป็น constructive rest นะคะ กลับมาอยู่ในท่า constructive rest หายใจเข้าไปที่หลังหายใจออกแขม่วท้อง ดึงสะดือกลับเข้าไป ลองสังเกตนะคะ เมื่อเข้าแล้วลองสังเกตนั้นหลังเราเนี่ยราบลงไปดีกว่าเดิมไหมนะคะ ลองสังเกตดูว่าดีกว่าเดิมไหมโอเคไหม จากนั้น เอียงนะคะไปด้านข้าง ยกตัวกลับขึ้นมานะคะโอ้สบายจังเลยอ่ะ นอนต่อเลยได้ไหมบ๊ายบาย จบแล้วค่ะ บ๊ายบาย จบแล้วค่ะ